เลยเอาใหม่5
อ๋อ
4 3 2จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ความเดือดร้อนวันแรกที่เกิดขึ้นนะคะมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราเนี่ยก็ลงพื้นที่แล้วก็ได้ดูแลพยายามให้ได้มากที่สุดวันแรกเนี่ยเป็นแค่การพลัดหลงนะคะแล้วก็สุนัขและแมวเนี่ยพลัดหลงและเจ้าของแล้วก็แบบลอยน้ำบ้างหลุดน้ำบ้างเราก็พยายามช่วยแชร์จนกระทั่งเคสของน้องหมูเบลอนะเจ้าของก็ทักDM มูลนิธิเรามาแล้วก็ช่วยแชร์กระจายข่าวสารคืออะไรก็ตามที่เราสามารถเป็นประโยชน์ได้ The Voice ก็พยายามทำให้เต็มที่สุดและกระทั่งวันนี้ The Voice เองก็อยากจะเป็นเสียงเล็กๆนะคะมาช่วยองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดาแล้วอาจจะเป็นกระบอกเสียงให้ช่วยคนเพราะเก๋เชื่อว่าถ้าเราช่วยคนแล้วเนี่ยคนที่เขามีเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะได้มีแรงแบบ สามารถดำรงชีพต่อไปได้น้ำท่วมนี่ว่าหนักแล้วในน้ำลดหนักมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเสียหายบ้านเรือนที่พังทลายเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยใครสามารถทำอะไรได้นะคะคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วก็อยากจะให้ช่วยให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะรอบนี้จากคอนเสิร์ตช่วยเหลือโรงเรียน 25 แห่งเลยค่ะ
ใช่ก็อย่างวันนี้เนี่ยนะคะเก๋เองก็ผันอาสามาเป็นพิธีกรเพราะว่าพี่บุ๋มปนัดดาเขาแบบควานหานักร้องถ้าหนูร้องเพลงพวกพี่คงร้องไห้เก๋ก็เลยอาสาเป็นพิธีกร live สดตลอดทั้งงานวันนี้ตั้งแต่เที่ยงถึง4 โมงเย็นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ดู live ในเพจของดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีตอนนี้หรือองค์กรทำดีนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อยเนี่ยมันสำคัญทั้งนั้นเลยตอนนี้คือพลังน้ำใจความสามัคคีของคนไทยจริงๆคนไทยก็ต้องช่วยคนไทยด้วยกันนะอยากให้ทุกคนได้ช่วยกันบริจาคนะคะเพราะว่าหลังน้ำลดแล้วเนี่ยเราก็จะไปซ่อมโรงเรียนต่างๆให้น้องๆทั้งหมด25โรงเรียนเลยนะคะทั้งเชียงรายแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่ได้ผลกระทบ
ค่ะ
โรงเรียนไหนขอความช่วยเหลือมาเนี่ยพี่บุ๋มก็พยายามจัดสรรอย่างวันนี้เองเนี่ยพี่บุ๋มก็วิ่งงานอยู่นะคะเก๋ก็มาดูหน้างานตรงนี้บอกของพี่บุ๋มแล้วเดี๋ยวเก๋ช่วยเองแล้วก็วันนี้ศิลปินทุกคนที่มาร้องเพลงเนี่ยก็น่ารักมากบางคนก็แบบทำงานวิ่งงานนะคะเราก็แบบพยายามจะจัดสรรทุกอย่างอำนวยความสะดวกให้ทุกคนที่แบบสละแรงกายแรงใจมาช่วยงานเก๋ก็เลยยกขนเพื่อนๆพี่ๆช่างแต่งหน้าวันนี้นักร้อง27คนช่างแต่งหน้าก็27คนนะคะ
ก็คือทุกคนมาด้วยใจนะ
มาด้วยใจฟรีทุกอย่างทุกคนมาเป็นน้ำใจมากๆวันนี้คือช่างหน้าช่างผม
แต่ต้องเด่นด้วย
1 ต่อ 1วันนี้สี
แต่ต้องเด่นนิดนึง
ได้พิธีกรสาวนะคะ
แดงของสีพี่บุ๋ม สีของพี่บุ๋มเลยคือสีแดงองค์กรทำดี
ค่ะจริงๆคือ
ค่ะ
25 แห่งมีตัวเลขในใจไหมคะว่าอยากได้สักกี่บาทดีไปซ่อมแซมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดตัวเลขให้พี่บุ๋มได้เลยเหรอคะ
อ๋ออยากรู้จริงๆพี่ผมต้องมีในใจกับพี่
20
เดี๋ยวได้มากที่สุด
เกดแหละ เออ
จริงๆ25โรงเรียนว่าต้องก็ต้องใช้เงินหลักร้อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางโรงเรียนต้องถมที่ใหม่ต้องเคลียร์โรงอาหารต้องเคลียร์อาคารบ้านเรือนคือไปแล้วต้องเคลียร์ตัวอาคารนะคะห้องน้ำเอ่ยส่วนโรงเรียนอุปกรณ์มันเยอะมากเลยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเกี่ยวว่าเท่าไหร่ที่คนไทยแบ่งให้โรงเรียนได้เนี่ยเกี่ยวว่าสำคัญสำหรับพี่บุ๋มทั้งนั้น
เออ จริงๆอยากให้แบบว่า ศิลปินหลายคนหรือว่ายังไงก็ตามเนี่ยดูแลกิจกรรมแบบนี้ให้มันมากขึ้นไหมคะเพราะว่าหลังล่าสุดก็พะเยาด้วย
ใช่
หนองคายอีกบึงกาฬอีกเราต้องจัดกิจกรรมแบบนี้อีกเพิ่มเติมไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยเกี่ยวว่าตอนนี้น้ำท่วมภาคเหนือเนี่ยตอนนี้ย้ายมาที่ภาคอีสานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทางองค์กรทำดีเองหรือทีมงานพี่บุ๋มเองเนี่ยเขาก็เตรียมตัว นะคะไม่ใช่แค่ เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานที่ลงมาช่วยเหลือเป็นจิตอาสาเนี่ยเขาก็เตรียมตัวทั้งพื้นที่เพราะฉะนั้นเงินวันนี้ถ้าเกิดเราซ่อมโรงเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเก๋เชื่อว่ากองทุนที่เหลือเนี่ยสามารถไปต่อภาคอีสานได้
ค่ะ
ค่ะ
อยากรู้ว่าแผนหลังจากนี้ของพี่เก๋เองสำหรับการช่วยเหลือหมาแมวหลังจากน้ำลดจะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราของเก๋นะคะก็ตั้งใจเลยว่าเราจะไปบูรณาการนะคะคือเก๋เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องออกมาซ่อมแซมบ้านเรือนนะคะรักษาทรัพย์สมบัติที่เขามีอยู่นะให้มันได้กลับมาใช้ได้ใหม่พวกเราก็ตั้งใจเป็นขันอาสาจะขึ้นไปทำหมันทำวัคซีนอย่างน้อยก็ลดทอนรายจ่ายให้ทุกคนที่ต้องมาดูแลสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็อาสาจะไปทำหมันทำวัคซีนให้ฟรีนะที่พื้นที่เชียงรายก่อนพื้นที่แรกยังไงรอติดตามข่าวสารทางเพจของ
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรานะคะเพราะว่า
คือยังมีพื้นแผนฟื้นฟูอีกต่อเนื่อง
ใช่เราตั้งใจจะขึ้นไปช่วยเลยนะคะไม่ว่าแต่เบื้องต้นอย่างวันนี้เองเราก็ระดมทุนในเรื่องยารักษาโรคเบื้องต้นคือสัตว์ทุกตัวได้เป็นโรคผิวหนังกันหมดหลายคนบอกเอ้ยโรคผิวหนังมันฟังดูไม่ร้ายแรงอยากจะบอกโรคผิวหนังสำหรับสัตว์นี่มันร้ายแรงมากบางตัวนี่มันกัดกินเข้าไปในอวัยวะเพศก็มีเพราะฉะนั้นเราต้องการเรียกว่ายากำจัดเห็บหมัดยารักษาโรคผิวหนังเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยอย่างเร่งด่วนมากๆอยากให้ทุกคนไปตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่
ค่ะ
Line Official at the Voice Center ของมูลนิธิเก๋นะคะตอนนี้เราก็ประกาศหาทั้งขันอาสาจิตอาสาแล้วก็ระดมทั้งค่ายารักษาโรคให้สัตว์ต่างๆค่ะ
ค่ะจริงๆทางของมูลนิธิของพี่เก๋เองมีการกิจกรรมไหมคะเพื่อแบบว่าระดมทุนในการช่วยเหลือต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเราเองก็มีกิจกรรมตลอดถ้าอย่างตอนนี้ก็มีคนบริจาคของต่างๆมาให้เราขายนะคะหรือว่ามีคนจัดกิจกรรมอย่างเช่นวันล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งไป กิจกรรมกับคนที่เขาตีกอล์ฟกันเขาก็เอาเงินที่เขาตีกอล์ฟเนี่ยมาแบ่งให้เรานะคะเป็นการซื้ออาหารอย่าง The Voice เองปัจจุบันนี้เนี่ยเราใช้อาหารส่งไปทางภาคเหนือและภาคอีสานแล้วทั้งหมดเนี่ยกว่า 6,000 ตันแล้วโอ้ไม่ใช่ค่ะกว่า 6,000 กิโลแล้วเราส่งไปกว่า 6,000 กิโลคือ 6 ตันแล้วนะคะที่เราส่งขึ้นไปซึ่งคิดว่ายังต้องมีเรื่อยๆเพราะว่าสัตว์ก็เหมือนกับคนนะคะปัจจัยสี่ก็คืออาหารแล้วก็น้ำตอนนี้เราก็ต้องส่งทั้งอาหารแล้วก็น้ำให้สัตว์ด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่เก๋ค่ะ
ครับ คิวก็ตามแล้ว
ได้ ได้นะพี่เก๋